หมอดูดังโผล่คอมเมนต์กลางไอจีกุ๊บกิ๊บหลังจุดธูปเข้าเต็มๆตั้งแต่งวดแรก กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์บี้ทัศภาคใบ้หวยกลางไลฟ์สดโดยทั้งคู่ได้จุดธูปและได้เลข 990 ซึ่งต้องบอกเลยว่านี่เป็นการจุดธูปครั้งแรกของทั้งคู่ ล่าสุดต้องบอกเลยว่าทำเอาเฮลั่น กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์บี้จุดธูปครั้งแรกก็เข้าเลยเต็มๆ2ตัว โดยทางด้านกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่าดอกจันอีกงวดเอสจาบี้มาวะ 555,555 ผ้าสามสีต้องเข้าละปะ สงสัยเทพชอบคนตลก ใครถูกหวยบ้างงงกลับมาซื้อในไลฟ์ TikTok เลย พรุ่งนี้บี้จะไปทำบุญเผื่อนะคะ ช่อง TikTok จีกับกิฟ15 ไป follow ได้ใครสายช็อปจ้า @bx เชอ1991 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหวยบี้ ซึ่งงานนี้ทางด้านหมอดูดังโผล่กลางไอจีกุ๊บกิ๊บหลังจุดธูปเข้าเต็มๆโดยทางด้านหมอวัง ได้เข้ามาคอมเมนต์กลางไอจีเอาไว้ว่าลำบากละกุ